นะแล้วไปนั่งข้าง
อืม
อืมอืม เอามาให้กิน ข้าวขวด ไม่รู้ว่าได้เปล่าถ้าปากไม่ได้ เราก็จำได้เลยตังค์จำได้
มีวิธี
ไม่ได้ไม่ได้
อืม
มีวิธีทำไงไม่ให้มันล้นอ่ะ
พึ่งยังไม่ได้เลยจะฮะ
เออมีวิธีทำไงไม่ให้ล้นเขย่าไปเนี่ยเขย่าใส่รถไปเนี่ยใส่น้ำแข็งไปได้ไหมหรือว่ายังไง
อ๋อ
เขา
ใส่รถยนต์
มี ถังแช่
รู้ว่าไงถังเหรอ
ถังแช่ใส่น้ำแข็งไปจะได้ไหม
นี่
ได้ใส่ข้างล่างอ่ะ มันจะได้ไม่เดือด
อ๋อ
เพราะมันกระแทกใช่ไหม
ที่
ลังโฟมก็ได้เห็นไหมพี่ใส่เรียงในลังโฟมแล้วก็น้ำ
ใช่
ที่
แข็งโรยนิด
ที่บ้านทำไงรู้ว่าสิบขวดนั่นน่ะเทเป็นสิบเอ็ดขวด ให้มันพองไว้
ๆอ๋ออ๋ออ๋อไม่ให้มันล้น
อืม
ไอ้นี่ก็ได้
เพราะไม่รู้จะทำไง
โอ้แยกออกเออเออเออ
เราเอาน้ำเอาน้ำใส่ไปเอาน้ำแล้วก็เอาขวดน้ำผึ้ง
เออแยกออกได้
เดี๋ยวเส้นเอาลังโฟมมาเปล่าอ่ะ
วางได้
นี่
เออเขาบอกว่าลังโฟมน้ำแข็งโรย
ไหนเนี่ยนะ
เอาลอยข้างล่างลอยในเดียวแหละ
ไม่ใช่ ขวด
อ๋อเลยที่ตั้งไปแล้ว
เออโรยที่ตั้งไปแล้วมันจะ
เออที่ตั้งไปไม่ให้มัน
ไม่ต้องให้
ไม่ไม่
เดือดอ่ะ
มันเดือดไง
ไม่เดือด มันจะไม่ล้นไม่งั้นเดี๋ยวล้น
ไม่วางเลย
อ่ะหนูอ่ะ
เสื่อเหมือนโทรศัพท์พี่เลยว่ะ ช่างมันให้มันร้องอยู่นะ
ร้อยกว่าขวดจ้ะ
อื้อหือ
มีพึ่งหลวงอยู่ต่อขวดนะ พึ่งหลวง
ขวดไหนลุงเอาขวด
พึ่งหลวงแบบไหนบอกเขาด้วย
ล่วงไหนอะบอกเขาดิ
เนี่ย
สองคน
สองคนเนี้ยเขาต้อง
อืม
ไปแยกไว้เลยสิแยกแยกใส่ต่างหากกันเลยสองขวดครึ่งหลวง
อืม
เนี่ยพึ่งหลวงสองขวด
ลองชมเขาลูกน้อยมันจะพอหรอก
อืม
เหรอ
ไม่เป็นไรก็ตั้งไปเท่าที่ได้ตั้งแล้วก็น้ำแข็งโรยแค่นั้นเอง กันเดือด
โอ้ย มันจะเยอะถึงขนาดไม่พอก็โฟมไม่ได้เหรอ
กล่องโฟมก็เกือบสิบแล้วนะ
เฮ้ย
กล่องโคงมาแล้วนะเต็มที่ก็สิบขวดน่าจะใส่ได้อะ
ได้ อืม
แถวละสาม
มันลึกนะนะ
ตั้งไปไม่ต้องนอนนะ
เออตั้งไปไม่ปิดฝา
ปิดต้องปิดเอา
เออ
นะ
น้ำแข็งโรยได้ไม่เป็นไรมัน
ไม่ใช่ว่าฝาโฟมของเราเนี่ย
อ๋อเออฝาโฟมไม่ต้อง
บ้า
เอาน้ำแข็งโรยไปแค่หน่อยเดียว
ฝาน้ำผึ้งไม่ต้องปิดก็ได้เดี๋ยวไป
จับแล้วนะ
น้ำผึ้งไม่ปิดก็หกอ่ะ
เดี๋ยวไป
เรียงมาเลยลูก
โอ้ลงตัวแล้วอ่ะ
ถึงนู้นก็หมด
ไอ้นั่นใส่ถุงไว้น้ำผึ้งหลวงแยกไว้แยกใส่ถุง
อืมหาย หล่นไปแล้วขวดตวงแล้ว
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวให้เขาไปเอาออกเอง
เดี๋ยวเขา
จะได้
วัน
รู้ว่า
รู้
นั้นก็
เป็นผึ้งแท้
วันนั้นก็มีหล่น เฮียกินลังไหม
เออแล้วมั้ง
ไอ้ลังไหนขาวๆไหมเฮียกินลัง
เอาแม่ลังอะ
เปิดนี่ถ่ายที่แม่ก่อนก็ได้
พี่ติ๋นเดี๋ยวนับไม่พอพรุ่งนี้เอาอีกไหม กดแควนเพิ่งมาตอนเย็น
เอานะ
อืมเดี๋ยวเผื่อมาตอนเย็น
เขายังไม่กลับเลยนะ
อืม
เผื่อได้สักขวดเพิ่ม
โอ้โหตั้งขวด
มัน
ตอนนี้ก็ฝากวันที่เจ็ด
มัน มันมันบอกให้ซื้อ
ก็พรุ่งนี้มาลืนนี้ไงวะ
น้องน้องเขยผมอะมันบอกให้ซื้อสะสมไว้ให้มันห้าสิบขวด แล้ว
เดี๋ยวรอเดือนห้าอาจจะมาเอาอีกมั้ง
มันบอกว่า
ห้าไม่ต้องเลย
เดือนห้าซื้อตั้งแต่เดือนนี้เลยแล้วเก็บไว้เดือนหน้า
ไม่ต้องหวังแล้วเดือนห้าเดือนห้าไม่ต้องหวัง
เดือนห้า
ขวดละสี่ร้อยห้าร้อยหนูยังมีปัญญาหาให้เขาเลย
รอ
ปีที่แล้วพระบอกเอามาเลยลูกมาเลยขวดห้าร้อยลูก
หนูยังไม่มีปัญญาหา
ไม่มีปัญญาหาเลย
ไม่มีน้ำหวาน
มันแรง
เอาอันนี้ไปให้เซนกิน
มันแรงมาก
ไม่เอาขี้เกียจจับ
ไอ้ผึ้งตัวเล็กมันต่อยไม่เป็นโถู
ต่อยไม่เป็นกูก็ไม่เอา <laughs> ยิ่งแพ้ผึ้งอยู่ไม่เอาหรอก
อ่าวันนี้ไม่ขอเขากินอีกเหรอชอบเป็นคนขอไม่ใช่เหรอ
มันขี้เกียจของเขาสามเจ้าเดี๋ยวเขาตีกันฉิบ
เซนนี่กินไปเรื่อยๆก่อนเนาะ
แก้มเหล้าเมาอ่ะ
วิตามิน
โอ้โหตัวตัว
ไอ้พวกนี้มันต่อยไม่เป็น มันยังไม่หัดต่อย กินแม่งเลย
ไม่เอา
เดี๋ยว
แต่เดี๋ยวอยากตะวัดบอกปากเจอทุกที
เดี๋ยวปากเจอที ไม่เป็นไม่เป็นกินปลาปั๊บเดียวเข้าปาก
มันยังไม่หัดต่อยเลยพวกนี้ เดี๋ยวกินให้ดู
เนี่ยก็เอาพวกที่บินเนี่ย
อารมณ์ดีน่าดู
เออลุงจับต่อยแขนมาเท่าไหร่แล้ว
ห้าขวดอะบ้า
ไอ้พวกที่บินเนี่ยเพิ่งรู้ตัวใหญ่เนี่ย
โอ้ยไม่เอาสิ
แน่นอนแน่เนี่ย
ไม่เอาอย่างเงี้ยปวดชิบหาย
เส้นเส้นกระจายอ่ะ
นี่เนี่ยบินเนี่ย
ที่บีแรงๆกันนะ
ไม่รู้เวลาไอ้ผึ้งมันไปไปนั่งขายอยู่เมื่อก่อนนี้ลุงไปจับต่อยข้อศอกสองตัวหัวเข่าสองตัวไป
นี่จำความหลังได้อีกเหรอ
แกุ้ง
แก่แล้วเว้ยกุ้ง
กุ้ง
เดี๋ยวนี้แก่แล้วยังจำได้อีกอะ
พี่กุ้งหนูถามแม่แม่แม่มีอยู่คนหนึ่งอ่ะที่เขาชอบเอาผึ้งต่อยอ่ะ
อืม
ที่เขาเอาเยอะๆอ่ะคนไหนแม่ แม่บอกใครวะนึกตั้งนานจนไปฟังพูดมานั้นดูจำได้แล้วแม่
เขาก็นั่งรอไปเถิดนี่ก็จับผึ้งต่อยค่ะไม่รู้จักไปสักที
ซื้อก็ไม่ซื้อ
ซื้อก็ไม่ซื้อ
อ่าซื้อก็ไม่ซื้อด้วยนะ
ขวดหนึ่งกินไปเป็นเดือน
พี่ก็ก็นั่งคอยเมื่อไหร่จะไปเนาะ
ไม่ไปต่อยยังไม่เสร็จ
ยังค่ะ
ของไอ้กุ้งมาได้เยอะหน่อย
กุ้งสองวันของกุ้งสองวัน
หลายคนเนาะ
กุ้งสามคนนะ
ไอ้เหลืองๆนี่กินอร่อยนะ
ที่สาม
กุ้งก็ได้เย็นเย็นนี้
เนี่ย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 
ได้ค่ะ
เออวันนี้วันนั้น
จ้ะ
วันนั้นไอ้คนนั้นมันเอาให้กิน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเยอะเนี่ย
เดี๋ยวไหนดูนี่ไหนกินดูนี่
เนี่ยค่ะเนี่ยมันเป็นพวกที่สามมันจะอร่อย
มาติดนึก
นี่ ยังมีพึ่งป่ะ
อืม
ได้เปล่ามึงได้เปล่า
ได้อะ ทันไปแล้วอ่ะเนี่ย
แล้วนั่นน่ะ
นี่
แค่นั้นแหละไม่เป็นไร
กินแบบรังใหญ่ๆก็ดี
กินเล็กๆดีอะ
อืม
ได้ครึ่งขวด
อืม
แล้วเดี๋ยวก็คนกันไป
เติมเนี่ย ถ่ายได้เติมไปนะ
อ้าวเจ๊ตั้งหลักไกลจังอะ
บ้านมีอ่ะ
สยอง
ในน้ำในโถที่ยังมีเพียบเลย
ปอ
ทำไมอ่ะ
สิบกว่าขวดด้วยเหมือนกันเว้ยป้าไม่น้อยเหมือนกันแหละ
เอาตัวอ่อนมาสิ หนูเอาตัวตัวอ่อนขาวๆมาสิ
ว่าอันนี้ อันนี้นี่ไปตั้งไม่ให้ตัวต่อข้างล่างกับต่อไม่นั่นแหละ
มึงจะส่งมีดมาทำไมวะ ก็มังคันคันมันก็ส่งมีดมา
เออส่งมีดมาให้สู้กัน
นี่นี่หลังเนี้ย
เส้น นี่ต้องกินนี่ฮะ
หลังเนี้ยอ่อน นี่นี่ไม่มีเห็นไหมนั่นน่ะ
อย่างนี้อย่างนี้อย่างไหน
นี่เหมือนกันนะเฮีย
อันนี้อันนี้อันนี้
มาตอนนี้ไม่ดีเลยนะ
โอ้ตัวเลยตะกร้ากุ้งเพียบเลยอะ
ไปหาเจอต้นที่มันเรียกว่าต้นเขาเรียกว่าต้นอะไรต้นพึ่ง
หนูจะเอามือมีดเฉือนตรงที่มีน้ำหวานออกมาที่นั่นตรงนั้น
ต้นสองต้นก็พอแล้ว
นี่มันพึ่งหลวง
ฮะ
พึ่งหลวง
เออเขาบอก
ป่าบ้านเราไม่มี
ไม่เจอว่าเจอกุ้งหลวงจะเอามาให้ไม่เจอ
ที่ไป
นั้นตีมาแล้วพี่ตีที่ว่าที่ว่า
อ๋อเออ
ไปคั้นที่บ้านอะที่คั้นแต่กระป๋องไปนะพึ่งหลวงนั้นเลยนั่นน่ะ
อ๋อ แล้วก็ไม่บอก
จอมบึงมีเมืองการมี
ถามแล้วบอกไม่เอาไม่เอาอ่ะ บ้าน มันอยู่ในรูออกยัง
นี่น่ะดูนั่นเต็มเลย
มันทรมานไหม
ออกไม่หมดเลยกุ้งตาไม่ดี
ทางแม่มันดองไปมันทั้งกิน
ไม่เผ็ดเลย
ถูกใจหนูจังเลยอ่ะ
กินแม่ทั้งตัว หลังกินได้ตัวกินไม่ได้มันรู้ไปดิ
อย่าไปกินไม้น้ำเขาล่ะ
เดี๋ยวจิ้มปาก
แล้วแล้วเนี่ยของใคร
นี่มันต้นนี่มันนี่มันนี่มันต้นนั่นต้น
บ้านมันไป
เนี่ยนะมันไม่ได้ไม่ใช่มันคน
เอาหมดถือให้ให้ป้าเดี๋ยวถืออย่างนี้นะ
พึ่งมันคนละส่วน
อ่าตรงนั้นโดนตุ่มนะ
คนสี่คนสองคน
อันที่อะไรห้าโมง
ห้าโมงมันก็ต้องรอไปเต้นเลย ไปห้าโมงมันก็ต้องรอกู
อันยังนี้นี่ยี่กี่เราเองนะ
กูยังไม่ไปรับบ้านนั่งบนหน้าดูอ่ะ
เพื่อนเพื่อนออกจากโรงเรียน พูดใจเลยส่งมาฝาก
เฮ้ยป้าให้ถ่ายป้าไม่ได้ให้ถ่ายกุ้ง
ก็ก็ป้าให้ตอนจันต้องอยู่มืดๆป้าต้องอยู่สว่างถึงจะเห็น จะไปกินอะไรแล้วนั่นน่ะ
แต่ยกนิ้วถ่ายรูปยัง
อย่าล่าง
ป้าไม่เอาขวดไม่เอาขวดไปตั้ง
จะให้ดูอะไรเนี่ย ให้ถือเมื่อยด้วยอ่ะ จะกินอะไรโชว์ สะบัดใหญ่ <laughs> สะบัดใหญ่ เก่งจริงอย่าแกะสิกินเข้าไปสิ
ถ่ายแล้วลงเฟซ
ลง YouTube
ลงเฟซด้วย
นึกว่ากุ้งไปกับ
กลับมาแล้วหนึ่งรอบ นี่มันไปรอบสอง
เก้านาทีแล้วป้าพอเหอะ
กินพึ่งหลังเดียวตั้ง
อามาต่อให้จบ
กดไลค์กดแชร์ในไม่แน่ออนทัวร์เดินคุยลุยถ่ายโดยลุงใหญ่ใจดี เก้าสิบสามจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์โรงแรมผาสุกปราณบุรี สวีดัตครับ
สวัสดี